สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปสาธิตสอนลงข่าวประชาสัมพันธ์ ประกาศคำสั่งแล้วก็หนังสือเวียนนะคะ ก่อนอื่นเราจะลงข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ โดยเข้าสู่ระบบ จากนั้นเข้าบริหารจัดการข่าวนะคะ แล้วก็ลงเนื้อหาข่าวที่เราจะลงนะคะ พอลงเนื้อหาข่าวเสร็จนะคะ ก็จะมาอัปโหลดรูปภาพนะคะ โดยการอัปโหลดรูปภาพจะมีการอัปโหลดรูปภาพได้2วิธีนะคะ วิธีที่1คือเลือกทั้งหมดเลยนะคะ และวิธีที่2นะคะ สามารถลากรูปแล้วก็ลงได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ หากไม่พอใจรูปไหนก็สามารถลบได้ค่ะ จากนั้นกดอัปโหลดรูปภาพนะคะ รอจนครบ 100% แล้วก็กดบันทึกค่ะ เนื้อหาข่าวที่ลงไปก็จะไปอยู่ในหน้าเว็บสำนักนะคะ นี่นะคะ ต่อไปเป็นการลงประกาศคำสั่งแล้วก็หนังสือเวียนนะคะ โดยเข้าสู่ระบบเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นเข้าบริหารจัดการเอกสาร พิมพ์ชื่อไฟล์ที่เราจะลงนะคะ ส่วนประกาศคำสั่งแล้วก็หนังสือเวียนเนี่ยลงเหมือนกันหมดเลยนะคะ วันนี้จะเป็นการสาธิตลงหนังสือเวียนนะคะ เป็นรายงานประชุมครั้งที่7นะคะ จากนั้นหาไฟล์ข้อมูลที่เราได้เซฟไว้นะคะ แล้วก็สามารถกดบันทึกได้เลยค่ะ รายงานการประชุมหนังสือเวียนก็จะไปอยู่หน้าเว็บสำนักค่ะ ขอจบการสาธิตแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ